สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านเช่นเคย วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศี สิงห์นะครับผมในเดือน กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม เริ่มจับไพ่เลยนะครับ ไพ่ที่จับได้ได้ไพ่สองไม้เท้าสองไม้เท้า ใบนี้พูดถึงดวงจรและเป็นไพ่ที่ตอบถึงพื้นดวงได้ด้วยนะครับผมไพ่ใบที่สองพูดถึงอดีตที่ผ่านมาโดยไม่นานของราศีสิงห์ไพ่ใบที่สาม พูดถึง ปัจจุบันของราศีสิงห์โดยรวมๆช่วงนี้ไพ่ใบที่สี่พูดถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้น เริ่มกันเลยผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยคุณเห็นไหมว่า ผู้ชายคนเนี้ย ถือลูกโลก แล้วก็ มีไม้เท้าสองอันไม้เท้าอันนึงปักอยู่ที่ปราสาทอันนึงปักอยู่ปราสาทเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ตรงเห็นไหมว่าเขากำลังมองไปข้างหน้าข้างหน้าเป็นทะเลทอง ว่ามองออกไปมองไกลไปถึงวิสัยทัศน์ที่เขามองไปข้างหน้านั้น เลยบอกว่า มันเป็นไพ่ดี มีอนาคต อูจี้ คนที่จะมีโชคลาภหมายถึงว่าถ้าคน ห่อเหี่ยวหมดไฟไม่มีอะไรไม่มีแรงเหี่ยวเหี่ยว มันไม่ได้ไพ่ใบนี้หรอก เลยบอกว่าไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่มีแรงไฟแรงใจที่จะทำอะไรต่อไปข้างหน้ามีชีวิตถึงต่อให้คุณอยู่ในสภาวะที่เหนื่อยยาก ท้อแท้ลำบากมันก็จะมีอะไรก้าวไปข้างหน้าได้ต่อมีไฟมีแรงใจต่อไปถ้าตอนนี้คุณลำบากอยู่หรือมีอะไรที่มันท้อแท้อยู่ คุณไม่ต้องกลัวเพราะมันจะมีอะไรทำให้คุณขับเคลื่อนต่อไปได้ถ้าธุรกิจของคุณอยู่ ในสภาวะที่ดีอยู่ตอนนี้ แสดงคุณต้องมีอะไรบางอย่างที่รู้อยู่กับใจของคุณน่ะไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีว่ามันต้องก้าวต่อไปได้ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะแต่ถ้าดีเป็นไงถ้าดีก็แสดงว่า อ่ะสมมุตินะอันนี้ไม่ต้องสมมุติหรอกถ้าสมมติธุรกิจแต่ขอสมมุติหน่อยหนึ่ง ว่าธุรกิจคุณธุรกิจนะธุรกิจคุณ ระดับ จังหวัดระดับประเทศ มันจะมีแนวโน้มขยายต่อไปอีกแต่สำเร็จไปแล้วในระดับหนึ่ง นี่พูดถึงธุรกิจนะสำเร็จไปแล้วระดับหนึ่งคืออะไรก็คือระดับหนึ่งที่ มันสำเร็จไปแล้วแต่บางคนอาจจะก้าวไปนอกประเทศเช่นขยายไประดับต่างประเทศต่างจังหวัด อะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาสำเร็จไปแล้วในระดับหนึ่งและมีแนวโน้มที่จะขยายต่อเช่นสมมติบางคนทำแป๊บหนึ่งนะครับ ขายโสม แล้วก็จะเอาธุรกิจโสมนั่นน่ะ สมมติว่ายาชูกำลังโสม ยาชูกำลังที่ไอ้ที่สดๆกันคงไม่ต้องบอกยี่ห้อนะ อ่ายี่ห้อโสมขายที่ประเทศอะไร อันนี้ผมยกตัวอย่างของอันนี้ไม่ต้องยกตัวอย่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดชื่อไม่ดี ก็อาจจะไปขายต่างประเทศ ตีตลาดอเมริกาตีตลาดจีนตลาดอะไรอย่างเงี้ยญี่ปุ่น ซึ่งประเทศพวกนั้นกำลัง fever หรือว่ากำลังต้องการสินค้าของคุณ หรือว่าคุณอาจจะไปรุกตลาดใหม่ๆ เพราะทำไม อันนี้ผมสมมุติให้ฟังแปลได้หลาย บทบาทนะว่าคุณจะไปใช้กับอะไรบ้าง เห็นไหมว่า สำเร็จไปแล้วในเปลาะหนึ่ง สมมุติว่าในประเทศคุณอาจจะสำเร็จไปแล้ว อ่า สมมติว่าไอ้เครื่องดื่มอะไรอะชูกำลังอะ มันสำเร็จไปแล้ว แค่พูดชื่อก็รู้แล้วว่าเครื่องดื่มโสม อ่า แล้วเป็นเครื่องดื่มชูกำลังด้วย อันนี้ผมพูดประมาณนี้นะ เราไปตีตลาดต่างประเทศ อ่ะ ผมพูดประมาณอย่างนี้นะ เรา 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 เราสำเร็จไหม นั่นคืออนาคต ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า แต่มันสำเร็จไปแล้วในภูมิภาคในประเทศ แต่จะไปตีตลาดต่างประเทศ จะสำเร็จหรือเปล่า แสดงว่ามีเป้าหมายมีความหวัง แต่ถ้าทำนายพื้นดวงคืออะไร ไพ่ใบนี้คือทำนายช่วงนี้โดยรวมๆ ดวงคร่าวๆเรียกว่าดวงจร เขาเรียกว่าดวงจรนะ แต่ว่าถ้าทำนายถึงพื้นดวง เห็นว่าคนคนนี้มีความหวัง ไม่ใช่เป็นไพ่ห่อเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เห็นไหมว่าเป็นไพ่ท้องฟ้าสีทอง เลยบอกว่าราศีสิงห์มันธาตุไฟ คนที่มีไฟไม้เท้าตั้งสองอันไหนถ้าอันเดียว มันก็ดี แต่ว่าถ้าเกิดไม้เท้าที่มันเป็นไพ่ไม้เท้าจำนวนที่ไม่ดี มันหมายถึงแรงใจ มันแรงไฟไม่มีป่วยกายป่วยใจ มันทำอะไรขึ้นซะที่ไหน เลยบอกว่าคนพวกนี้อาศัยการกระทำอาศัยการลงมือทำมากกว่าที่จะมานั่งเฉยๆนั่งนั่งนอนนอนราศีสิงห์เป็นแบบนี้ และไพ่ใบนี้เห็นไหมว่ามันเป็นไพ่ เดินเรือออกไปเห็นไหมเป็นไพ่ที่เห็นไหมเดินเรือไปมองไปยังต่างประเทศ ราศีสิงห์จึงต้องเดินทาง คนที่เป็นราศีสิงห์ถ้าเกิดได้เดินทาง ได้ชีพจรลงเท้า หรือมีดวงชีพจรลงเท้าจะดีกว่าคนที่นั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านเฉยๆ แล้วก็เกาะพ่อแม่เกาะสมบัติกิน ประมาณนี้ผมพูดตรงๆนะ เลยบอกว่า ราศีสิงห์มันจะเป็นแบบนี้ ตอนเล็กตอนเด็กมักจะมีเรื่องที่ต้องจรจากพ่อแม่ไปอาศัยต่างประเทศ อาศัยบ้านญาติบ้านยายต่างจังหวัด หรือบางทีถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่ผมบอกก็ต้องมีดวงเที่ยวบ่อย ถ้าไม่ได้เที่ยวบ่อยก็ต้องไปทำงานไปเหนื่อยไปอะไร แล้วชีวิตจะได้ดี แต่คุณอย่าคิดนะว่าบางคนอาจจะเจออย่างนี้ว่าเหนื่อยทั้งชีวิตมันต้องมีช่วงที่สบายบ้างแหละ แต่จะเป็นช่วงที่คุณต้องผ่านความเชี่ยวกรำผ่านความเหนื่อยมาแล้วถึงจะได้สบาย นะครับผมจนเก่งแล้วถึงสบายอ่ะอืมผมเปรียบเปรียบเทียบแบบนี้ ได้เห็นไหมว่าราศีสิงห์ทำไมถึงเป็นคนที่เก่งมีความสามารถสูง ไม่ใช่แค่เพราะว่าเขาได้ไปต่างประเทศไปต่างชาติไปต่างอะไรอย่างเดียวนะ เขาเป็นคนขยัน เขาเป็นคนมีไฟ เป็นคนมีมานะ ผู้หญิงผู้ชายราศีสิงห์มักจะมักจะนะไม่ใช่ทุกคนนะ เป็นคนร่างกายแข็งแรง เป็นคนบึกบึน เป็นคนที่มีทรวดทรงองค์เอวที่โอเคดี มีสะโพกที่แบบแน่น หรือบางคนก็อาจจะมีรูปร่างสะอดสะอง ส่วนมากมักจะเป็นแบบนี้อยู่ที่ดวงกรรมพันธุ์หรืออะไรอย่างอื่น เป็นมีส่วนด้วย เลยบอกว่า ไฟมาอันดับหนึ่ง ไฟของราศีสิงห์เป็นไฟจากพระอาทิตย์ คุณคิดว่าดาวในระบบสุริยะจักรวาลของเรา อะไรใหญ่สุด ไม่ต้องถาม คุณก็รู้อยู่แล้วนะครับผม เนี่ยเห็นไหม ไฟแห่งความก้าวหน้า ดวงดัน ดวงเดินทาง ดวงก้าวหน้า นี่คือพื้นดวง แล้วก็ดวงจรในช่วงนี้ นะครับผม ราศีสิงห์เป็นอะไรได้อีก ผมจะบอกว่าราศีที่มีเพื่อนเยอะมากที่สุด คือราศีสิงห์ ถ้าเพื่อนเดือดร้อน พวกนี้ต่อให้เขาจะเข้าไปช่วยตรงๆแบบนักเลง เขาก็ช่วย หรือถ้าบางคนเป็นผู้หญิงสะโอดสะอง หรือเป็นผู้หญิงที่หน่อมแนมหน่อย แต่ไม่แสดงออกตรงๆนะ เขาก็จะ ช่วยลับๆ หรือช่วยอ้อมๆ แต่ก็ยังแฝงไปด้วยความแมน คุณอย่าคิดนะว่าผู้หญิงแมนไม่ได้ ผู้หญิงแบบลุยๆ หำๆแมนๆ หรือบางคนไม่แสดงออกตรงๆแบบอ่าแบบผู้หญิงแมนกูแมนอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าแบบ ใจคอเหนือผู้ชายอ่ะ มักจะเป็นราศีสิงห์ ถ้าเป็นผู้ชายยิ่งแล้วใหญ่เลย แบบโอ้โหลุยทุ่ม เจ้าบุญทุ่ม หรือบางคนเป็นคนที่แบบกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง ทางที่ผิดก็มีเหมือนกัน เช่นแบบอยากจะอวดว่าฉันมีศักยภาพว่าฉันเป็นแมน ฉันปกป้องเธอได้ แต่จริงๆแล้วก็แค่การอวดแบบผิวเผิน อันนี้พอเข้าใจแล้วก็คือข้อเสียของราศีสิงห์ นี่คือด้าน dark side ของราศีสิงห์ที่มี เช่น สมมติว่าเจอผู้หญิงเจอสาวๆ แทนที่จะแสดงความเป็นแมนจริงๆออกมา แต่ดันไปเปเข้าไปอะไรเขาแบบแสดงความยิ่งใหญ่ว่ากูแน่กูใหญ่ มันก็มีแบบนี้ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นราศีสิงห์แบบ dark side อันนี้ผมจะไม่ลงลึกมากนะ เลยบอกว่าข้อดีของราศีสิงห์ผมก็พูดไปแล้ว ข้อเสียก็คือด้าน dark side ที่บอก เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีสิงห์ข้ออย่างหนึ่งที่ผมจะเตือน ก็คืออย่าหน้าใหญ่ ถ้าหน้าใหญ่ไปเจอผู้หญิงไปเจอใครบางอย่างบางคน จะเสียเงิน นี่คือข้อที่ผมไม่ค่อยบอกใครนะ อืม เพราะฉะนั้นเวลาเจอสาวๆมาโอ้โลม อย่าพยายามที่จะ คล้อยตาม ด้วยแบบบางทีเขามาบอกว่าพี่หล่อจังอะไรอย่างนี้ อย่า ผู้หญิงก็ด้วยนะ นี่บอกเคล็ดลับ และไพ่วันนี้ผมจะจบเท่านี้ก่อนในช่วงดวง อดีตที่ผ่านมาเป็นไงที่ผ่านมาศึกหนักครับ พยายามทำโปรเจกต์ พยายามทำอะไรต่างๆ หรือโปรเจกต์อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนกันอะไรต่างๆสารพัด นี่พูดถึงการลงทุนนะ แล้วเรื่องของความรักการงานเป็นไง คุณ ที่ผ่านมา ลำบาก เหนื่อย สู้ แต่คุณก็ยังสู้ ไม้เท้าเนี่ยสังเกตว่าเขาเลี้ยงเท่าไหร่ก็เลี้ยงไม่สำเร็จสักที จนเขาเลี้ยงมันเรื่อยๆจนสำเร็จ ถามว่าเลี้ยงสำเร็จไหม ในไพ่ยังไม่มีทีท่าว่าจะเลี้ยงสำเร็จ เลย แต่เขาก็พยายามเลี้ยงเรื่อยๆ จนเจ็บแล้วเจ็บอีก ดูเหมือนว่าพยายามเหลือเกินนะ แต่เขาก็เลี้ยงจนสำเร็จจนได้ ในวันใดวันหนึ่ง ด้วยการที่ เจ็บจนรู้ สู้จนรวยนะครับผม นี่คือไพ่อดีต ก็คืออดีตอาจจะ มีการลงทุนการทำอะไรจนเอาเจ็บอะ บางทีราศีสิงห์ไม่ได้ลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือลงทุนแค่อย่างสองอย่าง หรือว่าชีวิตแบบหยำเปอะไรอย่างนั้น เขาเป็นคนที่มีแผน มีแผนไว้เสมอ ไม่ใช่คนที่แบบไม่มีแผนการอะไรเลย นี่คือลักษณะของราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นคนที่มีแผนการย่อมประสบความสำเร็จ แต่เรามาดูไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้เนี่ยคือปัจจุบันช่วงนี้เป็นไง โดยเน้นช่วงเดือน สิงหากันยาเลยนะ คือจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือ The Hangman Hangman จะบอกว่าการที่คุณจะทำอะไรสำเร็จคือช่วงชี้ชะตาในช่วงสิงหากันยานี้ ผมจะบอกว่าตัวมารมันต้องมีสำหรับราศีสิงห์ แต่ว่าตัวมารมาทำไง มันต้องเสียสละ ไพ่ใบนี้คือ Hangman เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ทำไมไพ่ใบนี้ดี เห็นไหมว่าคุณจะก้าวต่อไปจะมองยังทะเลอนาคตต่อไป คุณมีปัญหาอะไร คุณมีอุปสรรคอะไรสำหรับราศีสิงห์ ความรักเอ่ย ควรจะบอกว่าทายได้หลายเรื่องนะ การงานเอ่ย ธุรกิจเอ่ย การลงทุนเอ่ย ชีวิตคนเราอีกอย่างนึงคือเรื่องสุขภาพ มันมีแค่นี้แหละ มันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก ถ้าเกิดคุณปลงสัจธรรมเป็น เอ้ย ปลงสัง <laughs> ผมไม่พูดนะ คือจะบอกว่า ไพ่นี้คือ การเสียสละ เสียสละในที่นี้คือการยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้น บางคนอาจจะเจอทุกข์หนักมาก หรืออาจจะเจอสิ่งที่เรารับไม่ไหว ก็ นิ้วไหนละให้ตัดทิ้ง ผมอาจจะพูดแรงไปหน่อยนะ แต่ว่านิ้วไหนละให้ตัดทิ้ง บางอย่างนะ ที่สมมติว่าคุณเจอลูกน้องงี่เง่า คุณเจอลูกน้องที่แบบคอยตอดคุณตลอดเวลา คุณเจอศัตรูที่มันแบบไม่ดีเลยอ่ะ แปลว่าแต่บางทีมันเป็นส่วนหนึ่งของคุณ ที่คุณทำอะไรไม่ได้ ไพ่นี้คือนิ้วไหนร้ายให้ตัดทิ้ง ก็คือไพ่แฮงแมนนั่นแหละ นิ้วไหนร้ายให้ตัดทิ้งไปเลย ไปบอกว่ายังต้องยอมสละอะไรบางอย่าง เช่นสมมุติว่าคุณมีโปรเจกต์ไหนที่มัน ไม่สำเร็จสักทีแล้วมันขวางโปรเจกต์อื่น งี่เง่า ปัญญาอ่อน ตัดทิ้งไป ไพ่ใบต่อไปคือ การลงทุนเนี่ยที่ว่าไพ่ใบแรกเนี่ย ว่าทำอะไรแล้วแต่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นการลงทุนเสมอไปหรอก ผมเป็นนัก ผมไม่พูดดีกว่านะ อืม อ่า จริงๆเนี่ย เห็นไหม การลงทุนเนี่ย หรือว่าการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำธุรกิจ เอ่อ ความรักอะไรแล้วแต่ บางคนอาจจะมีร้อยแปดพันเก้าเยอะแยะ ตะแป๊ะไก่อะไรเยอะแยะ แต่ว่าไพ่นี้ก็คือเน้นการลงทุน เห็นไหมลงทุนลงทุนอะไรลงทุนเงินลงทุนแรงลงทุนเวลาผมเลยบอกว่าชีวิตคนเราคือนักขายและนักลงทุน ขายอะไรก็ขายตัวเอง ขายตัวเองมันหมายถึงการที่เราขายอะไรสักอย่างหนึ่ง เวลาเราไปคุยสมมติคุณเป็นหมอก็ได้ คุณต้องพยายามพูดอะไรเพื่อที่จะขายตัวเองให้ได้เพื่อจะขายตัวของคุณน่ะ แล้วก็บางทีการที่คุณจะลงทุนอะไรขึ้นมาเราก็เป็นทั้งนักลงทุนคุณจะลงทุนทำธุรกิจคุณก็ต้องลงทุนจริงไหมเราก็เลยเป็นทั้งนักขายและนักลงทุนในตัวไม่ว่าคุณจะบอกว่าคุณไม่ได้เป็นนักลงทุนไม่ได้เป็นนักขายก็เถอะ สำเร็จ สำเร็จครับ แต่ว่าการสำเร็จครั้งนี้ได้เงินมาก้อนหนึ่งหรือได้ผลตอบแทนทั้งเงินทั้งผลตอบแทนคุณได้มาก้อนหนึ่งอ่ะ แต่ว่ามันยังมีโอกาสต่อไปเรื่อยๆอีกรอผลที่มันจะงอกเงยเห็นไหมเงินที่กำลังจะออกดอกออกผลต่อไปข้างหน้าในอนาคตอีกมากมายนะ ไม่ใช่ว่าแบบลงทุนไปปั้งจบแค่นี้แล้วมันก็อ่ะได้เงินมาก้อนนี้จบนั่นคือคนคิดสั้นคิดสั้นก็ไม่รู้จะทำไงก็ป่วยกายป่วยใจแล้วก็จบแค่นั้น แต่คุณรออะไรยาวๆยาวกว่านี้เยอะคุณไม่ใช่เป็นคนลงทุนแบบสั้นๆอ่ะอย่างเช่นว่าสมมติลูกค้ามา ขายของให้ลูกค้าไปไล่ๆไปกลับแล้วอ่ะกลับไป กลับไปแบบ อะไรเงี้ยอืมไม่ใช่แค่นั้นคุณรออะไรแบบว่าถ้าคุณบริการเขาดีคุณจริงใจกับเขา ก็เป็นลูกค้ากันอีกยาวนั่นคือสิ่งที่ผมจะแนะนำ แต่คุณไล่ๆไป เออรำคาญแล้วไล่ๆไปหรือนินทาเขาลับหลัง ก็เป็นลูกค้ากันไม่นาน แล้วคราวนี้ฐานลูกค้าคุณจะเสียไปเรื่อยๆเสียไปเรื่อยๆเนี่ยแหละผมพูดสัจธรรมให้ฟังนะไม่ใช่แค่ทำนายแล้วก็จบๆไป นะครับวันนี้คือสัจธรรมของชีวิตเลย เลยบอกว่าไพ่ใบนี้ดีไพ่ใบนี้ก็คือบางอย่างที่ควรจะตัดก็ต้องตัดไม่ใช่ว่าเก็บเอาไว้บางอย่างแบบโอ้โหรักพี่เสียดายน้องกักเอาไว้เหลือเกินในที่ไม่ควรจะกัก และส่วนไอ้ที่ควรจะรักษาไว้ก็ดันผลักใสไล่ส่ง อันนี้ไม่ดีนะครับผมพูดตรงๆนะรับได้รับรับไม่ได้ก็ไม่รู้ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัชสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีและเป็นหมอดูโงเ่เฮง ใครที่กำลังการมา ดูลายมือพี่ซีและโงเ่เฮงทางออนไลน์นะครับผมตอนนี้ ทางสำนักงานก็จะรับน้อยลงนะ ไลน์ดีธารัชสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือ Line oa มีสองช่องทาง Line oa เป็นลิงก์ ไลน์ธารัชสองหกเป็นช่องทางส่วนตัว ไม่ใช่ช่องทางส่วนตัวสิเป็นเป็นเป็นเพื่อนกัน นะครับผมแต่ยังรับได้อยู่นะ ไลน์ธารัชสองหกมันจะเต็มนะแต่ถ้า Line oa มันไม่เต็มมันมันเป็นลิงก์ไอ้มันเป็นลิงก์มันมัน เขาเล่ามันเป็นช่องทางธุรกิจนะมันรับได้ไม่จำกัดอยู่แล้ว ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์เต็มที่เต็มที่ผ่านทางโทรไลน์เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่กับคุณผมเป็นโค้ชด้วยมีการจบการโค้ชด้าน Neuro Linguistic Programming แล้วก็เป็นหมอดูที่มีประกาศการจบจากสมาคมโหราแห่งประเทศไทยใน พระราชินีอุปถัมภ์นะครับผม ใครที่มาก็ผมมีที่สำนักงานอีกแต่ตอนนี้จะรับน้อยลงสำนักงานก็ปิดไปหนึ่งแห่งแล้วนะครับผมก็เปลืองค่าใช้จ่ายก็เลยปิดไปนะครับผมก็เปิดไปก็ไม่ ไม่ <laughs> ประมาณนี้นะอืม ก็คือ ลายมือพี่ซิงของเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานสี่อย่างจุใจชุดใหญ่ไฟกระพริบสี่อย่างจุใจชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผมที่สำนักงาน ก็แบบ วี ไอ พี จะไม่บอกมากก็มีวิธีหนึ่งคือลายมือพี่ซีจังหวัดเรียนถึงชั่วโมงครึ่ง สี่อย่างจุใจบอกไปแล้วว่าแบบ วี ไอ พี ก็เต็มเต็มเวลากันไปเลยแต่ส่วนลายมือพี่ซีจะเป็นแบบธรรมดาราคาจะย่อมเยาลงมาก็มีสองแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดานะครับผม ถามว่าเป็นยังไงดูยังไงก็ทักโอนแบบทักมาได้ ส่งข้อความอะไรมาทำนะอืม ผมก็ตรงๆเป็นคนแบบง่ายๆตรงๆแมนๆแบบนี้แหละอืมแบบบางทีก็อาจจะพูดจาขวานผ่าซากก็ประมาณนี้นะอืม ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อพลาดคลิปดีๆคลิปนี้ประโยชน์ที่ส่งมาเรื่อยๆฝากกดติดตามกดถูกใจกด subscribe กดติดตามนี่เราอย่างตอนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ